วันนี้เสาร์อาทิตย์เราทำงานบ้านว้ายเป็นไง น้องช่วยทำงานบ้าน
แล้วตบเลย
ตกเลยนะน้องช่วยกวาดหยากไย่อ่ะช่วยเร็วอ่ะกวาด ได้ไหม
อ่า
หมุน หมุนว้าอ่ะยกขึ้นเอายกขึ้นอ่ะกวาด
ไอ้
เป็นยังไงบ้าง
มันหนัก
มันหนัก แสดงว่าน้องตัวเล็กยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้ตัวเล็ก
ตัวเล็กคนตัวเล็ก เอ้าจะข้ามไปสิ หยากไย่เต็มเลยน่ะ เสาร์อาทิตย์เอาเร็ว เอาเห็นหยากไย่ไหม อันไหนเขาเรียกหยากไย่อย่าไปโดน เออ นั่นไงหยากไย่จัดการเลย
กัดกันไปหมด
เออ เอาให้ถึงให้ถึง ถึง นั่นแหละขาวๆนั่นแหละ เอาถึง หมุนออก เอาให้โดน ยังไม่โดนเลย น่าโดนแล้วเก่งจัง มองอีกตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มองหามันมีตรงไหนอีก
ไม่เห็น
ไม่เห็นเงียนหน้าเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย แสดงว่าน้าเหนื่อยไหมทำงานบ้านนี่ น้าเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย เพราะฉะนั้นน้องต้องช่วยน้า โอเคไหม
แล้วทีนี้
เอามีตรงไหนอีก
นี่
โอ้นี่ไงเยอะแยะ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไง นี่เอายกมายกมา นี่หยากไย่นี่
น้องไม่ได้
ไม่ได้แล้ว พอแล้วเหรอ นั่นเห็นไหมโอ้ยเจอด้วย เออใช่หมุนหมุนหมุน เออ อย่าโดนภาพนะ เดี๋ยวภาพนะเบิร์ดตกลงมาแตกนะน่ะอ่ะช่วยช่วย เออ อย่าไปโดนภาพเขานั่นน่ะ อ่ะช่วยช่วยเขาเลย